คันนี้เป็นคันที่ 8 แล้วค่ะ เพิ่งออกคันที่ 7 ไปเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ จะเป็นอีกคันหนึ่งที่เป็นเอเวอเรสต์นะคะ ขอแนะนำเพื่อนๆมาซื้อรถที่ฟอร์ดชุนหลีนะคะ ได้รถเร็วกว่าศูนย์อื่นแน่นอนค่ะ
ใช้ฟอร์ดมาคันนี้คันที่ 4 แล้วครับผม และคันที่ 4 คือตัวนี้เลยครับ Ford Raptor เห็นรถครั้งแรกรู้สึกแบบชอบมากเลยครับ โดยที่ชอบทั้งรถชอบทั้งเซลล์แล้วก็ <laughs> ตัดครับ
คันนี้เป็นคันที่ 8 แล้วค่ะ เพิ่งออกคันที่ 7 ไปเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ จะเป็นอีกคันหนึ่งที่เป็นเอเวอเรสต์นะคะ ที่บ้านชอบรถที่มีสีสันนะคะ ก็เดิมถ้าเป็นที่ใช้อยู่จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วน้องสาวจะใช้สีแดง พอออกตัวใหม่ปุ๊บสีที่มีก็คือจะเป็นสีส้ม เรามองแล้วว่าเอ้ยมันใกล้เคียงกับสีเดิม แล้วก็เป็นสีที่เราชอบค่ะ
แล้วก็เป็นสีที่ in trend ตอนนี้แล้วก็เป็นสีแดงส้มที่ชอบอยู่แล้ว เดิมขับรถเก๋งฟอร์ดเฟียต้าแล้วพอจะเปลี่ยนใหม่ก็อยากได้คันใหม่ที่มันดูหรูหราแล้วก็สมรรถนะดีขึ้นอย่างรถกระบะค่ะ คิดว่าเราไม่ต้องทำตามเหมือนใครอะค่ะ เราแค่ออกในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เราชอบ อย่างเช่นฟอร์ดครอบครัวเราก็ชอบไม่ได้ดูยี่ห้ออื่นเลยนะคะ แล้วก็การแต่งเนี่ยมันก็จะทำให้ดูรถสวยนะคะ
เซลล์หยกบริการดีค่ะ ประทับใจค่ะ เวลาเราถามข้อมูลอะไรเซลล์หยกก็สามารถที่จะตอบกลับเราได้ทันทีค่ะ ไม่ว่าจะถามดึกแค่ไหนเซลล์หยกก็จะตอบคำถามเราค่ะฟอร์ดชุนหลีฉะเชิงเทราบริการดีค่ะ ประทับใจค่ะ ศูนย์ได้มาตรฐานค่ะ
ส่วนการเช็คระยะก็มีการติดตามอยู่ทุกระยะเลยนะคะ ประทับใจในเรื่องของการซ่อมด้วยนะคะ แล้วก็ตามการเช็คระยะค่ะ
ขอแนะนำเพื่อนๆมาซื้อรถที่ฟอร์ดชุนหลีนะคะ ได้รถเร็วกว่าศูนย์อื่นแน่นอนค่ะ บริการดีค่ะ
สุดยอดค่ะ
ต้องบอกว่า Ford ตัวนี้นะครับ เป็น Next Gen ตัวใหม่คือแบบสวยและเท่และหล่อมากเลยครับ และสีส้มด้วยเป็นสีที่แบบสดใสดี ที่บ้านเราใช้ Ford มาคันนี้คันที่ 4 แล้วครับผม คันแรกเป็นรุ่น Ranger ครับผมขับเคลื่อน4ล้อครับ คันที่ 2 เป็นรถขนส่งครับ เราใช้กระบะ Ford ตอนเดียวครับ ส่วนคันที่ 3 เราใช้ เอเวอเรสต์ครับผม และคันที่ 4 คือตัวนี้เลยครับ Ford Raptor เห็นรถครั้งแรกรู้สึกแบบชอบมากเลยครับ โดยที่ชอบทั้งรถชอบทั้งเซลล์แล้วก็ <laughs> ตัดครับ รู้สึกชอบนะครับผมชอบด้วยดีไซน์ของตัวรถเองครับผมแล้วก็ชอบสีแล้วก็ชอบการบริการของเซลล์เจ้าหน้าที่แล้วก็ศูนย์บริการที่นี่มากนะครับแล้วก็ฟอร์ดที่นี่ครับรอรถนานไหมเอ่ยจริงๆแล้วรอรถไม่ถึงเดือนนะครับผมใช่แล้วก็พวกพี่ๆเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายครับดูแลเป็นบริการอย่างดีมากอย่างเช่นวันนี้เราได้ดอกไม้ด้วยนะครับในการออกรถนี่รวดเร็วว่องไว